พาลูกหลานนั่งประจำที่ วันนี้มี ผู้เขียนลายชื่อให้หลวงพ่ออ่าน มีสองใบ คุณหยกโตโยต้าโคราช ได้ส่งเสบียงอาหารมาร่วม ถวายภัตตาหารพระสงฆ์ และคณะญาติธรรมนครราชสีมา มีอยู่สองใบวันนี้ลูกหลาน วันนี้เป็นวันอังคารที่สิบสี่ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเสงพระ ในวัดของเรา จำพรรษาได้ห้าสิบเอ็ดแต่ขณะนี้ ไปออกไปทำธุระบ้าง เยี่ยมญาติบ้าง ลาสิกขาไปบ้าง ที่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ ก็ยังเหลือพระอยู่สี่สิบเจ็ดรูป วันนี้ลงมาฉัน ลงมาฉันยี่สิบแปดงดฉันสิบเก้านะวันนี้ ดูรู้สึกว่าพระบางตา พระไม่มากวันนี้ แต่งาน กฐินของพวกเรากับวันที่สิบสองนะลูกหลาน วันที่สิบสามเมื่อวานมีการประชุมเกี่ยวกับงวดงาน พิพิธภัณฑ์ของ พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นวัดป่านาคำน้อย แต่เมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกแรงนะลูกหลานนะ แต่ตามไม่จริงออกพรรษาแล้วฝนไม่ไม่น่าจะตกตามปกตินะ ถ้าว่าปีไหนฝนตกล้างหางล้างหางประทีปเขานะ ล้างหางธูปนะ ปีนั้นแปลว่าฝนดีทางอีสานนะถือว่าเป็นฝนดีทางอีสาน แต่โดยมาก พอจวนจะออกพรรษาแล้วฝนหายเงียบเป็นส่วนมากนะ แต่ในฝนยังตก เมื่อคืนนะฝนตกแรงนะมีลมด้วยมีฟ้าร้องด้วย <coughs> ตามปกติวัดของเราก็เป็นลักษณะย้ำกันนะลูกหลานนะ ถ้าว่ามีงานจะเป็นเมนเดือนเมษากุมภาอะไรก็ตามนะ เวลางานเสร็จแล้วเนี่ยไม่ถึงเจ็ดวันฝนจะตกล้างขี้ตีน <laughs> ล้างทำความสะอาดวัดว่างั้น หลวงพ่อในสังเกตสังเกต ศรัทธาญาติโยมก็พูดกัน พอสมควรแสดงว่าเทวดาวัดของเราชอบสะอาดนะ เทพเจ้าเหล่าเทวาในวัดของเราชอบสะอาด เวลามีงานเสร็จแล้วก็ล้างล้างวัด แต่เมื่อวาน ถือว่าเป็นวัน สำคัญ เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง แล้วก็ท่าน ผู้ใหญ่ในจังหวัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านลา ราชัน ชุนหัว แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ท่านมาร่วม ประชุม เกี่ยวกับงวดงานที่สิบแปด ที่เราจะจ่ายงวดงาน เจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ท่านอุตส่าห์มา นั่งฟัง ในมาร่วมงาน แต่หลวงพ่อก็ ที่ท่านมามาหลายครั้งนะ หลวงพ่อก็ให้เป็นท่านเป็นที่ปรึกษา ตั้งให้ที่เป็นปรึกษา แต่ก็ ไม่ให้ท่านหนักใจนะ แต่ท่านปรึกษาถ้ามีอะไร งานถ้ามีเรื่องอะไรเราก็จะได้ปรึกษา หารือกับท่าน กับท่านผู้ว่าเพราะท่านเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองพ่อจังหวัดนะ เนี่ยอันนี้ก็คือส่วนเมื่อวานท่านก็มานั่งฟังระยะยาวนาน แต่คณะกรรมการทุกหมู่ทุกเหล่า เราก็ได้พูดกันถามไถ่กันเรื่องการงาน ใครทำหน้าที่อะไร พวกหินเป็นยังไงพวกประติมากรรมเป็นยังไง พวกถมดินเป็นยังไงกับลักษณะตกปลูกต้นไม้เป็นยังไงลักษณะอย่างนั้น มีหลายๆแขนง รวมๆแล้วเป็นทั้งสิบ รวมทั้งเก้าแขนงนะ เมื่อวาน ที่ประชุมกันหารือกัน แต่ผลในสุดก็ สรุปออกมาก็ ค่าใช้จ่ายเมื่อวานสิบห้าล้านกว่านะลูกหลานนะ เมื่อวานประชุมกันสิบห้าล้านกว่าที่จะต้องได้จ่ายหาจตุปัจจัยจ่าย เพราะนั้น คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานที่ทางใกล้และทางไกล ที่วัดป่านาคำน้อยได้กฐินมาตั้ง สามสี่สิบ ล้าน เนี่ยนะมันกระโดดลงไปเรื่อยๆนะลูกหลาน เวลามันเข้ามาเนี่ยมันตีฆ้องร้องเป่า ไม่รู้ว่าเสียงสนั่นหวั่นไหวเข้ามา คนทั้งหลายก็รู้นะ ว่ามันเข้ามาโอ้โห สนั่นหวั่นไหว แต่เวลามันออกไปนะถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวให้พวกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้ฟังนะ ลูกหลานไม่รู้มันออกไปนะ มันออกไปแบบมิดมิดมีมีว่างั้นแต่มาลองจ้องจ้อยมาลอยจ้อยจอกก็ไป <laughs> เออเนี่ยมันจะออกวัน วัน วันนี้วันพุ่งนี้แหละสิบห้าล้านกว่านะลักษณะอย่างนั้น แต่ได้ยังต่อไปอีกยังอีกห้างวดนะลูกหลาน ห้างวด แต่จะต้องจ่ายอีก และอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่ออนุมัติ อนุมัติ วันที่สิบเอ็ดก่อนกฐินมาอีกวันหนึ่ง เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะ เก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ตกแต่งภายในพิพิธภัณฑ์ห้อง ครูบาอาจารย์ แล้วก็ ภูมิ จะภูมิทัศน์ คล้ายๆกับว่าพวก หินเทียม ถ้ำถ้ำเทียมต้นไม้เทียมลักษณะอย่างนั้น จะมาไว้ในห้องพิพิธภัณฑ์ อันนั้นเก้าเก้าเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น แล้วก็ห้องพิพิธภัณฑ์ มัลติมีเดียแสงสีเสียง อยู่ในห้อง ตกแต่งภายใน ตัวหนังสือด้วยประติมากรรมด้วย อันนี้เก้าสิบล้านนะ ลูกหลานลูกหลานฟังดูสิว่าที่เราจะต้องใช้จ่ายนั่นนะ กับเงินที่ได้มานะ อันหนึ่งสี่สิบกว่าล้านนั่นที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวให้ฟัง เป็นเท่าไหร่นะ นี่แหละ หลวงพ่อจึงบอกถึงแจ้งข่าวบอกกล่าวให้กับคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทั้งทางใกล้ทางไกลให้ได้รับทราบ เวลามันเข้ามานะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวตีฆ้องร้องเปล่านะ เวลามันออกไปนะมันออกไปแบบมิดมิดมีมี จุด จุดตะเกียงจุดประทีปดับไฟซะก่อนมันค่อยออกไป แต่จะรูปแล้วก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเป็นประโยชน์ต่อ วงการพุทธศาสนานะถ้าว่าหลวงพ่อเองไม่ เล่าไม่กล่าวให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลายได้ยินได้ฟังก็หลวงพ่อก็คงจะ ลูกหลานก็คงจะ เข้าใจว่าเงินจำนวนนี้ มันจะกองโอ้โย่อยู่ในในวัด <laughs> มันไม่กองนะลูกหลานนะ เผลอๆมันไหลออก เส้นเลือดเลือดเส้นเลือดใหญ่ไหลออกมันมากกว่าไหลเข้าอีกจะต่างหาก อันนี้ก็เล่าเก่าให้ลูกหลานได้ฟังนะ แต่ถึงยังไงก็ตามแต่หลวงพ่อเองเชื่อมั่น ในปฏิปทาหรือว่าบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อนะ ท่านทำคุณประโยชน์ให้กับโลก มานานเท่านาน ท่านทำคุณประโยชน์แต่บัดนี้เราจะเชิดชูบูชาพระคุณของท่าน บุญบารมีของท่านคงจะไม่ให้เราเดือดร้อนนะ คงจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่น ให้ลูกหลานคอยดูกันแล้วกัน ที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทางนั้นนะ พอหลวงพ่อพูดจับกับท่านผู้ใดใครก็ตามทุกท่านทุกคน ไม่ต้องหนักใจนะลูกหลานนะ แต่ให้มีส่วนร่วม แต่ให้ทุกคนให้มีส่วนร่วมแต่ไม่ต้องหนักใจ ไม่ต้องคิดหนัก แต่ขนาดหลวงพ่อเองเป็นเจ้าของ แต่ให้หนักก็หนักแต่หลวงพ่อองค์เดียวก็พอ <laughs> หลวงพ่อพูดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ หลวงพ่อพูดแล้วหลวงพ่อยังหัวเราะได้อีกนะ เพราะว่า เราก็มั่นใจว่า บาปบุญคุณโทษ อานิสงส์ทานศีลภาวนาเนี่ย มันต้องมีแน่ อานิสงส์ทานอานิสงส์ศีลอานิสงส์ภาวนา มันต้องขึ้นเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นถ้าเราทำดีสักอย่าง บุญกุศลทั้งหลายก็คงจะ เกื้อกูลหนุนจะไม่ให้เราเราเดือดร้อน ทุกทุกอกทุกใจ กับเรื่องการงานเหล่านี้นะเนี่ย สิ่งเหล่านี้ ลูกหลานก็ มีหูมีตาก็คอยๆฟังดูก็แล้วกันแต่ถึงยังไงก็มีส่วนร่วมส่วนช่วยแต่ไม่ให้หนักใจนะ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะลูกหลานแต่ถึงยังไงก็ตาม อันนี้คือเรื่องวัตถุภายนอก ถึงจะสร้างมากมายขนาดไหนก็สร้างไปเถอะสร้างโลกวัฏสงสารเนี่ย สร้างตอนไหนก็สร้างสร้าง อนิจจังทุกขังอนัตตาสร้างสร้างสร้างของไม่เที่ยง เหมือนกับเราเกิดมานะเราเกิดมาทั้งทีเกิดมาที่แรกก็เป็นคน โตมาก็แก่ไปเรื่อยๆแล้วก็เจ็บแล้วก็ตายในที่สุด อันนี้ก็เหมือนกันนะทางด้านวัตถุก็ไม่แพ้กันนะลูกหลาน ถึงจะสร้างมั่น แน่นหนามั่นคงขนาดไหนก็เถอะนะ อย่างประเทศอินเดียเขาสร้างถ้ำอชันตงอชันตาที่เป็นแกะหิน แกะหินแกะถ้ำให้เป็นวัดวาศาสนาเป็นอะไรขึ้นมานะ ผลที่สุดก็อยู่ในตกอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา บางครั้งก็อยู่ใน อยู่ในความเศร้าหมองไม่มีใครดูแลเลย อยู่ในเป็นถ้ำ ถ้ำอชันตาก็มีฝรั่งไปหาล่าเนื้อไปหา หายิงสัตว์ในป่านะจึงไปเห็นเข้านะ ก็เลยมา บอกกล่าวโวกเวกโวยวายขึ้นมา แต่ก่อนหน้านั้นก็เห็นไหม พอเสร็จแล้วก็อยู่ในป่าในถ้ำหายเงียบมีแต่ เทือกเครือเขาเถาวัลย์หุ้ม หุ้มไปหมดเนี่ยนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะนะลูกหลาน สร้างวัตถุเนี่ย สร้างเท่าไรมันก็อยู่ในกฎอนิจจังบางที พอสร้างขึ้นมาแล้วก็เกิดศึกสงสงครามเข้ามา แต่กระจุกกระจายไป ให้คนก็ล้มหายตายจากไป <coughs> โรคภัยไข้เจ็บก็มีบางครั้ง ก็ตายไป วัตถุมันก็เป็นวัตถุอยู่อย่างนั้นน่ะ เพราะนั้นเราจะไปใส่ใจในเรื่องวัตถุมากจนเกินไป ให้ใส่ใจเรื่องใจของเรานะมากกว่านะ เพราะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น <coughs> ท่านให้ความสำคัญเรื่องของใจมากกว่าเรื่องมโนนะคือใจ พระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ความสำคัญเรื่องของใจมากกว่านะ เพราะนั้นท่านพระพุทธเจ้าของเราเป็นตัวอย่างนะเป็นตัวอย่างที่ดีนะ ท่านอยู่ในเวียงวังท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ท่านมีความสุข มีบ้านพักสามฤดู มีอะไรทุกอย่างพร้อม แล้วก็อายุถึงครองราชย์แต่อายุสิบหกปีเพราะพระเจ้าจุโธธนะ พระบิดามอบให้ เป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะว่าอยากจะให้ปลูกฝัง ท่านสิทธัตถะเนี่ยอยู่ในคลองเรือนของโลก ถ้าว่าเป็นตัวไปภายภาคหน้าจะได้เป็นใหญ่จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ตามที่ฤาษีพวกโหรทำนายทายทักเอาไว้นะ วันนั้นพระเจ้าจุโธธนะท่านก็ หมายมั่นปั้นมืออยากจะให้ลูกชายของท่านหัวแก้วหัวแหวนของท่าน เป็นใหญ่ในแผ่นดินนะ เป็นพระเจ้าจักรพรรดินะ เนี่ยนะเมื่อพระพุทธเจ้าสิทธัตถะของเราเมื่ออายุยี่สิบเก้าปีนะ ท่านครองราชย์มาแต่อายุสิบหกปีแต่งงานนะ กับนางพิมพายโสธรานะ จนอายุยี่สิบเก้าปี ท่านมองเห็นแล้วว่า ทรัพย์สมบัติที่ได้มาเป็นยังไงพ่อแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติท่านก็รักษาตระกูลมา จนมาถึงเราท่านเหล่านั้นหายไปไหน ล้วนแล้วแต่ล้มล้มหายตายจากไปหมด ต่อไปก็ ล่นคงจะล่นลงมาเรื่อยๆคงจะพ่อแม่ก็คง พระมารดาก็ไปแล้วเนี่ยยังเหลือแต่พระบิดา ก็มีแต่พระบิดาเลี้ยงโตมากับคงจะล่นลงมาจนมา ถึงตัวท่านเองแต่นั้นก็มอบ ราชสมบัติให้กับลูกต่อไปลูกก็รับไปแล้วก็มอบให้กับหลานต่อไป ผลในสุดคนนั้นก็เห็นเห็นอยู่แล้ว บ้านเมืองยุคนั้นสมัยนั้นเกิดศึกสงครามล้างโคตรล้างแท้กันตายกัน ในกรุงกบิลพัสก็ใช่ก็เคยเกิดมีแล้วนะ นี่นะสิ่งเหล่านี้เนี่ยพระองค์ก็มองดูโลกใบนี้แหละถ้าสร้างขึ้นมาก็อยู่ในกฎอนิจจัง ของไม่เที่ยงเพราะนั้น หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านจึงหนีออกจะไปเวียงวัง เพราะท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วท่านก็เน้น เรื่องตัวนามธรรม ตัวความรู้สึกนึกคิดนะให้ให้ชำระ จิตใจดวงนี้นะจิตใจตัวนามธรรมนะ ตัวนี้แหละจะมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ถ้าว่าเราเกิดมาอีกภพหน้าชาติหน้าก็มาเห็นอยู่อย่างนี้แหละเมื่อการทะเลาะวิวาทกัน การจองร้างจองผลาญกัน ประเทศนี้ฆ่าประเทศนั้นประเทศนั้นฆ่าประเทศนี้ มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตระกูล ในวงศาคณาญาติ ในประเทศชาติบ้านเมือง ก็เป็นอยู่อย่างนี้ต่างคนก็ต่าง แย่งชิงกัน ผลที่สุดก็ต่างคนก็ต่างจากไปจากโลกไปตายไป แต่ขณะยังมีชีวิตอยู่ ก็อวดอ้างวางเขาว่าข้าร่ำข้ารวยข้ามั่งข้ามีข้ามียศถาบรรดาศักดิ์ ก็พูดอวดอ้างกันแต่ผลที่สุดกัน หายไปหายไปเก็บเก็บ เก็บฉากไป เก็บเข้าหีบเข้าโลงไป เอาไปเผาไฟไป ผลที่สุดมันเป็นอย่างนี้โลกวัฏสงสาร ตั้งแต่ก่อนที่เรายังไม่เกิดก็เป็นอยู่อย่างนี้ถ้าขณะที่เราเกิดมาเห็นเราก็เห็นอยู่อย่างนี้เมื่อเราตายไปแล้วก็คงเป็นอย่างนี้ โลกวัฏสงสาร เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วมองอดีตอนาคตปัจจุบันนะ มองอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงอดีตที่ผ่านมาแล้วนะ อนาคตที่ยังไม่ถึงเป็นยังไงปัจจุบันเนี่ยนะ มันจะต้องเป็นอดีตต่อไปภายภาคหน้านะ นี่แหละท่านเห็นมองจุดนี้แล้วท่านจึงไม่น่าไว้ใจ ท่านจึงหาทางออกมีทางออกไหม ท่านจึงได้บำเพ็ญทางศีลสมาธิปัญญา มรรคแปด คล้ายๆว่า มรรคแปดสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้น สัมมาสมาธิเป็นสุดท้ายปริโยสาร นี่แหละ อันนี้ก็คือการบำเพ็ญของพระพุทธเจ้า ท่านบำเพ็ญอย่างไร นี่แหละจุดนี้แหละ พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท สมควรที่จะศึกษาเบื้องต้นตะกอไก่นะท่านเขียนยังไงหนึ่งนะ คำว่าหนึ่งคำนี้ท่านเขียนยังไง ท่านก่อจะต่อกอกอยังไง ไอ้ที่ท่านบำเพ็ญที่หาปากกา ผักหาปากกาหาดินสอหาสมุด ตนมาคิดความคิดขึ้นมาจุดนั้นนะ เราไม่ต้องพูดถึงหรอก ไม่ต้องพูดถึงเพราะเหตุไรเพราะ ท่านคิดท่านคิดให้แล้วนะ มีแต่ท่านจับปากกามาเขียนลงในกระดาษหนึ่งเขียนอย่างไง สองสองเขียนยังไงสามเขียนยังไง กอไก่เขียนยังไงขอไข่ขอขวดเป็นยังไงสระอะสระอาเป็นยังไง จากนั้นผสมประสานกันอ่านว่าอย่างไงฮะ อันนั้นคือเราเราศึกษาจุดนี้เท่านั้นแหละ ไม่ต้องศึกษาเรื่องปากกาได้มาจากไหนสมุดดินสอได้มาจากไหนไม่ต้องไม่ต้องคิดถึงขนาดนั้นนะ เพราะพระพุทธเจ้าท่านคิดบันให้แล้วนะ เราเป็นท่านคิดแต่เรื่องเรื่องการกระทำแต่นะเบื้องต้นทำยังไง นี่แหละเบื้องต้นการกระทำของพระพุทธเจ้าก็คือ ท่านนั่งภาวนานะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมนะที่โคนต้นโพพุทธคยานะ วันเดือนหกเพ็ญนะ ท่านนั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายทำกายให้ตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า กำหนดลมหายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออก มีพระสติสัมปชัญญะในลมหายใจเข้าในลมหายใจออก จากนั้นพระทัยความรู้สึกนึกคิดของพระองค์รวม เป็นหนึ่งคล้ายๆไม่คิดไปข้างนอกนะ นี่แหละคล้ายๆกับว่า อยากจะให้ อยากจะให้ใจมีกำลัง จะให้มีใจมีกำลังจะให้ใจมีพลัง มีพลังมีกำลังต้องจิตใจต้องจิตใจให้สงบจิตใจให้นิ่ง ไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุง ถ้าว่าจิตใจคิดปรุงฟุ้งทั้งวี่ทั้งวันจิตใจจะอ่อนล้านะ จิตใจจะหมดกำลัง ถ้าจิตใจนิ่งจิตใจสงบจิตใจจะมีพลังจะมีจิตใจจะมีกำลัง เพราะนั้นท่านจึงให้จิตใจ ตัวผู้รู้ตัวมโนมโนนะให้หยุดให้ให้หยุดคิดนะ ให้หยุดคิดให้นิ่งนะ เพื่อเมื่อจิตใจนิ่งและจิตใจรวมสงบ ท่านจึงมีพลังขึ้นมา จากนั้นเป็นพลังของสมาธิ นั่นนะเรียกว่าปุเพนิวาสานุสติญาณรำลึกชาติหนหลังได้ อันนี้แหละคือหลักธรรมคำสอนของพุทธะที่ท่านเขียน หนึ่งหนึ่งแล้วก็กอไก่ เรียกว่าเอ หรือวัน นี่แหละคือหนึ่งเป็นเบื้องจุดเบื้องต้นนะ จากนั้นเมื่อท่านจับหนึ่งได้แล้วท่านก็ขยายผลแต่เนี่ย นี่แหละเป็นพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมกัน จากนั้นท่านพวกเราได้เป็นคณะ ศิษยานุศิษย์เป็นพุทธบริษัทก็ควรศึกษานะจะพยายามศึกษาให้จิตใจของเรา มีความสงบนะ แต่ถึงยังไงก็ตามในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านว่า ตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ ตายแล้วเกิดอีก บาปบุญคุณโทษมีจริง เรา เกิดมาชาตินี้ไม่ใช่ว่าเกิดมาชาติเดียว เราได้สร้างบารมีมามากมายในอดีตชาติ แปดหมื่นสี่พัน เกิดมาเป็นสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป ที่เราได้บำเพ็ญมา ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรานะแต่ท่านได้บำเพ็ญ สิ่งที่มันท่านบำเพ็ญมานั้นไม่ใช่ว่าบำเพ็ญมา ได้ดิบได้ดีมาตลอดไม่ใช่ บางทีก็เกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่พระพุทธเจ้าได้เป็นหมด ในชาติทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นราชามหากษัตริย์ก็ได้เป็น เทพเจ้าเหล่าเทวาพระอินทร์พระพรหมก็ได้เป็น และก็ลงมาเกิดมามาเกิดเป็น ต่ำต้อยเป็นสัตว์ที่ฉาน เป็นนกหนูปูปีกเป็นได้ทั้งนั้นเป็นหมด ที่พระองค์ใช้ชาตินะ แต่พระองค์มองแล้ว การที่จะทำแต่ละแต่ละอย่าง มันเป็นมีเหตุปัจจัยเหตุปัจจัยที่พาให้เป็นไปอย่างนั้นเป็นเพราะอะไร เพราะกรรมกรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำกรรมดีสิ่งดี ในภพชาติต่อไปก็ได้ดีได้ดิบได้ดี ไปเกิดในสกุล ไปเกิดเป็นคนที่เลือกได้ไปเลือกเกิดได้นะ จะไปสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วไปอยู่เป็นมนุษย์ได้เป็นอะไรถ้าเรามีมีบุญ ถ้าหากว่าเกิดมาพบนี้จะได้มีแต่ หามีแต่ทำความชั่วมีแต่ความเสียหาย เกิดมาพบหน้าชาติก็ตกต่ำฮะนั่นแหละ ท่านว่ากรรมชั่วทั้งหลายนะอย่าทำเสียเลยดีกว่าเมื่อเราตรงทำไปแล้วกรรมชั่วน่ะ จะตามให้ผล ถ้าหากว่าตัวเองทำกรรมดีกรรมดีจะตามให้ผล กรรมดีกับกรรมชั่ว ให้ผลต่างกัน เหมือนกับคนทำความชั่วตีหัวเขาไปลักขโมยปล้นจี้อะไรต่างเขา ผลที่สุดเป็นยังไงกรรมชั่วให้ผลติดคุกติดตาราง คนติฉินนินทา ถ้าคนทำดีหาเงินคำทรัพย์สมบัติมีเงินคำทรัพย์สมบัติเงินคำทรัพย์สมบัติพา พาไปสะดวกสบายได้รับความสุข ความสบายในโลกเพื่ออะไรเพราะ เงินพาไปเงินก็คือบุญ บาปก็คือความชั่วนะนั่นแหละอันนี้พวกเราแยกแยะให้ออกความชั่วกับความดีให้ผลต่างกัน เพราะนั้นพวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ควรจะประกอบคุณงามความดีควรสร้างแต่ความดี สิ่งที่มันดีควรจะทำ คิดดีทำดีพูดดีนั่นแหละ จะไปในทางที่ดี ถ้าคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วก็จะไปทางเลวทางต่ำ เพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะเราก็เห็นเห็นอยู่แล้วในโลกวัฏสงสาร ท่านคนใดก็ตามทำดีก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าคนใดทำสิ่งที่มันชั่วมันเลว ก็เห็นติดคุกติดตารางไป เฮ้ก็เห็นเห็นกันอยู่ ทุกข์ยากลำบากยากจนก็เพราะอะไรเพราะ ขี้เกียจด้วยขี้เกียจด้วยโง่ด้วย ขี้เกียจทำการทำงานด้วย ไม่ขยันด้วยแล้วก็อาละวาดคู่คนทั้งหลายด้วย สิ่งที่เราทำความกรรมชั่วนะกรรมชั่วก็เห็นอยู่แล้วในยุคปัจจุบัน คนที่สร้างคุณงามความดีคุณงามความดีก็ส่งเสริมมาไปในทางที่เราก็เห็นอยู่แล้วในปัจจุบันไม่ใช่เหรอนะ เพราะฉะนั้นพวกเราสร้างคุณงามความดีสร้างความดีไว้ในจิตใจจะเลิศประเสริฐกว่านะคณะทาญาติโยมลูกหลานนะ อาตอนนี้ไปรับพรในพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพร สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเวรมาติกันโต เนมุโต จตุวัง ภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี โยโก ภาวะอภิวาทานาสี ลิสานิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโรภราโดทีโร
วันนาโรปฏิภาณโร
โส คาสดาตเมธาวีสุขังสวัติกัตติ อายุงรัตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโด ทีขายุยาสวะโหติ ยาทายาตุปปาสติ ทีภวตุสัพพมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกาลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมวสังฆานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา